กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดกะเพราไก่แบบง่ายๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำเด้อพี่น้อง เพื่ออยากไปเฮ็ดให้ลูกให้หลานกินเนาะ แต่ว่าอย่าใส่พริกเผ็ดหลายเด้อ อันนี้เฮาก็โขลกพริกแห้งเนาะพี่น้อง ตำกระเทียมให้เรียบร้อยเนาะพี่น้อง เฮาก็ใส่เนื้อไก่ลงไปผัดเนาะ ตามคลิปเลยพี่น้อง หน้าตาของไก่เฮามื้อนี้อาจจะดูแปลกไป เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดเป็นชิ้นเด้อพี่น้อง มื้อนี้บดเอาสับให้ละเอียด แล้วก็เอามาผัดใส่กับน้ำมันให้หอมๆ เนาะพี่น้อง เฮาผัดเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง ให้จนเนื้อไก่เฮามันเริ่มขาว แล้วก็ให้มันแห้งๆ เนาะพี่น้อง มันจั่งแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ เนื้อไก่ต้องเฮ็ดให้สุกแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าอันตรายเด้ เนื้อไก่อากาศร้อนช่วงนี้เนาะ เดี๋ยวสิท้องเสียเนาะ ถ้าเนื้อไก่บ่สุกเนาะ ก็เฮาก็เริ่มผัดให้เขาขาวๆ แล้วพี่น้อง ผัดไปผัดมากลับไปกลับมาเนาะ อย่างว่าแหละกะเพราถ้าบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บเนาะพี่น้อง เฮาก็มักเผ็ดก็ใส่เผ็ด บ่มักเผ็ดก็อย่าใส่เผ็ดหลาย เด็กน้อยสิกินนำบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ผิดท้องผิดไส้นำแหละ คือว่าล่ะ กินเผ็ดหลายก็ได้ อันนี้เฮาก็สิเติมเป็นพวกน้ำมันหอยจักหน่อยเนาะพี่น้อง แล้วก็ผัดต่อไปอีกเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง ทำการผัดให้แห้งๆ เลยมื้อนี้ แล้วก็เฮาค่อยใส่ผัก มักผักหยังก็ค่อยใส่ผักอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ตามใจชอบเลย อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันหอยเนาะพี่น้อง เพิ่มลงไปแหน่ เพราะว่าเนื้อไก่เฮามันหลายเนาะ แล้วเฮาสิเติมผักลงไปนำเนาะ บางคนบ่มักผักกะ บ่มักใส่ผักกะบ่ต้องใส่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ใส่แต่ใบกะเพราลงไปก็ได้ จั่งซี้ก็เริ่มใส่ใบกะเพราลงไป ก็ตักราดข้าวได้เลยเนาะพี่น้อง แต่ว่าทางเฮาก็มักให้มีผักมีหยังแหน่จักหน่อย เฮาก็ค่อยเอาผักใส่เนาะพี่น้องเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาพอมันสุกแล้ว เฮาก็เอาผักเนาะพี่น้อง มื้อนี้สิใส่เป็นคะน้าสองต้นเนาะพี่น้อง เอามาหั่นๆ ใส่เนาะพี่น้อง ผัดไปเรื่อยๆ ให้คะน้าเฮายุบเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิเอาพริกหยวกเขียวมาใส่นำพี่น้อง เพิ่มรสชาติให้อาหารเฮามีความจัดจ้านมากยิ่งขึ้นเนาะ ให้มันน่าทานเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เฮาก็สิผัดให้ผักเฮายุบก่อนเด้อพี่น้อง แล้วค่อยๆ เติมผักอย่างอื่นลงไป แล้วก็แล้วเฮาก็ใส่เป็นอันพริกหยวกเขียวพี่น้อง มักกินก็ใส่ลงไปเด้อพี่น้อง ถ้าบ่มักก็บ่ต้องใส่เนาะพี่น้องเนาะ แต่เขาสิถามว่า อ้าว เป็นหยังผัดกะเพราคือใส่ผักพวกนี้ เฮาก็แล้วแต่เฮาผู้มักเนาะ ผู้บ่มักก็บ่ต้องใส่เนาะ ก็คือมีแต่เนื้อไก่กับใบกะเพราก็พอ แต่ทางเฮาก็อยากให้กับข้าวกับน้ำมีรสมีชาติแหน่ เฮาก็เพิ่มผักเพิ่มหยังลงไปแหน่ พอสิได้กินผักกินหยังแหน่นะพี่น้อง หลังจากนั้นเฮาก็ผัดให้มันสุกๆ เด้อพี่น้อง ให้พริกหยวกเฮาเริ่มอ่อนเริ่มนิ่มพู้นล่ะ เฮาค่อยยกลงล่ะ ก่อนสิยกลงเฮาก็ค่อยใส่ใบกะเพราเนาะพี่น้อง นี่ใบกะเพราเฮาก็สิประมาณนี้พี่น้อง ใส่ลงไปโลด มักหลายใส่หลาย มักน้อยใส่น้อย บ่มักก็บ่ต้องใส่ แต่ว่าก็ฮ้องผัดกะเพราคือเก่าพี่น้อง ตามสะดวกได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เฮาก็เริ่มจากการผัดไปเรื่อยๆ ให้ใบกะเพราเฮามันยุบเด้อพี่น้อง ค่อยตักใส่จาน เฮาเอาไว้เสิร์ฟต่อเนาะพี่น้องเนาะ หน้าตาของผัดกะเพราเฮาก็สิสีจัดจ้านประมาณนี้ล่ะพี่น้อง รสชาติก็ถามว่าแซ่บบ่ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยเนาะพี่น้อง เฮาก็ตักใส่จานเนาะพี่น้อง น้ำที่ออกมาเนี่ยมันออกจากน้ำผัก น้ำที่เฮาใส่ลงไปล่ะพี่น้อง มันบ่แห้งปานใดเนาะ ราดข้าวฉ่ำๆ แหน่ก็แซ่บแซ่บพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์อีกแหน่เด้อ ขอบคุณจ้า